กฎหมายเนี่ยเป็นเครื่องมือนะฮะของคนดี นะครับผม ถ้าเกิดเป็นเครื่องมือของคนดีเนี่ยสังคมก็จะดีนะครับสงบสุขแล้วก็เจริญรุ่งเรืองนะครับผมถ้ากฎหมายเป็นเครื่องมือของคนดี สังคมก็จะสงบสุข บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะกฎหมายเนี่ยเป็นเครื่องมือนะครับผม ของคนชั่วนะฮะ ของคนเลว ความสงบสุขจะไม่เกิดนะครับผม จะมีแต่ความวุ่นวาย แล้วก็จะมีแต่ความเสื่อมโทรมบ้านเมืองเนี่ยไม่เจริญ ไม่พัฒนานะครับผม นี่แหละครับ เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็สอดคล้องกับสังคมไทย ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับข้อคิดนี้นะครับ สวัสดีครับเจ้าป่าเขย่าโรงนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิวหนังใหม่นะฮะที่เพิ่งเข้าโรงกันเลยนะฮะเป็นกระแสกันในตอนนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องขุนพันธ์3นะครับผมภาค3แล้วนะครับปิดไตรภาคภาค4จะมีต่อไหมไม่รู้นะฮะต้องติดตามข่าวกันดูนะครับ ผมจะรีวิวเนี่ยฮะแบ่งเป็น6ด้านนะครับรวมถึงภาพรวมของหนังนะครับผมจะให้ชอบไม่ชอบแล้วก็เฉยๆนะครับผม ใครเคยดูกันนะฮะก็ต้องรู้ว่าด้านแรกเนี่ยเป็นด้านของคุณภาพงานสร้างนะครับคุณภาพงานสร้างหนังเรื่องนี้นะฮะทีมงานเนี่ยตั้งใจนะครับผมว่าเซตแต่ละอย่างเนี่ยเป็นงานละเอียดแล้วก็ไม่ได้ใส่มาแบบชุยๆนะ ตั้งใจให้คนดูนะได้รู้ถึงการ production ที่อลังนะครับผมตั้งแต่งานเสื้อผ้าหน้าผม costume makeup เนี่ยฮะแล้วก็ production design นะครับตึกราบ้านช่องบ้านเรือนต่างๆนะครับ แล้วรวมถึงงาน CG ด้วยนะฮะที่ใส่มาเนี่ย เยอะเหมือนกันนะครับผมตอนแรกผมคิดว่าไม่เยอะนะครับแต่ไปไปมาๆเนี่ยเยอะนะฮะงาน CG แล้วด้านของงานแอคชั่นนะครับผมที่มีการใช้ stunt ออกแบบ ท่าทางการต่อสู้นะครับรวมถึงนะฮะระเบิดตูมตามนะครับยิงกันนะครับผมงานพวกนี้เนี่ยหนังใส่นะฮะมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ครบครันเลยนะครับเป็นหนัง ที่ผสมกันหลายๆแบบนะฮะก็คืองานแอคชั่นนะครับผม แล้วเรื่องของแฟนตาซีนะครับผมแค่2อย่างเนี้ยมันก็ต้องใช้งานที่มีการลงทุนนะค่อนข้างสูงละแฟนตาซีคือใช้ CG นะครับผมแอคชั่นเนี่ยระเบิดตูมตามใช้ stunt ใช้ extra ค่อนข้างเยอะ production design นะครับผมออกแบบ location ต่างๆนะครับให้มันสอดคล้องกับงานด้านแอคชั่นแล้วก็แฟนตาซีนะครับผมตรงนี้นะฮะผมมองว่าเป็นงานที่ท้าทายแล้วก็ทีมงานตั้งใจนะครับ ผมเลยให้ ชอบนะครับแล้วผมชอบเนี่ย ผมมองว่าเป็นหนังไทยในปีนี้เลยนะครับที่ผมชอบ งานด้าน production นะครับผมเป็นงานที่ยกระดับหนังไทยขึ้นมาได้อีกนิดหนึ่งนะครับ ดูไม่เหมือนกับหนังไทยก่อนหน้านี้นะครับผมต่างกันเรื่องนี้ต่างเลยนะครับ ต้องลงเงินนะครับผมแล้วก็ลงฝีมือครีเอทีฟต่างๆทีมงานเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยงานด้าน
Licensing reimagined.
production ผมเชื่อว่านะฮะหนังเรื่องนี้เนี่ยได้เข้าชิงสุพรรณหงส์นะครับ งานด้านเบื้องหลังอ่ะหลายตัว production design makeup costume hairstyle พวกเนี้ย ผมว่ามีแน่เลย ตัวนะเข้าชิงสุพรรณหงส์กลางปีนี้ติดตามกันดูนะครับ ต่อมานะเรื่องของบทหนังและการเล่าเรื่องนะครับผมการเล่าเรื่องเนี่ย หนังเรื่องนี้ มันจะเป็นความดราม่าเสียดสี สังคมเสียดสีวงการการเมือง วงการราชการนะครับผม ซึ่งเป็นดราม่า crime Politics มีเรื่องการเมือง มีเรื่องของความดีความชั่วพวกเนี้ย นะแล้วมันค่อนข้างจะหนักอยู่พอสมควรเลยนะครับผม
Music licensing reimagined.
ผมมองว่าน่ะทางทีมเขียนบทอะทำออกมาได้ละเมียดละไมแล้วก็ เหมือนกับว่าคมคายดีไม่ได้ใส่มาแบบโจ่งแจ้งค่อยๆใส่ เล่าเรื่องสลับกันไปมาเรื่อยๆนะฮะมีการบทพูดที่ว่า กฎหมายเนี่ยรับใช้คนดีและคนชั่วเหมือนกับหมอเลยครับหมอเนี่ยรักษาคนดีและคนชั่วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีเรื่องการ รักษากฎหมายนะครับผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเรื่องของทฤษฎีสมคบคิด นะครับผมนักการเมืองเนี่ยวางแผนกันนะครับเพื่อจะขจัดใครหรือเพื่อต้องการล้มล้างอะไรอย่างเงี้ย
Artlist.io.
ผมมองว่าทำออกมาได้ดีเลยแล้วก็น่าสนใจเลยเรื่องของบทหนังนะแต่คราวนี้น่ะมันจะมีเรื่องอยู่บทอยู่ตรง อยู่ช่วงหนึ่งที่ผมไม่ชอบในช่วงท้ายเรื่องนะครับผมที่มีการต่อสู้อะไรกันอย่างเงี้ย ผมมองว่าตรงเนี้ยมันเน้นแอกชันเยอะเกินไปนะครับผมนะครับ
Artlist.io.
แอกชันเยอะต้องการขายเลยนะครับผมแล้วมาทำให้บทหนังอ่ะค่อนข้างจะตกลงไปนะครับผมแล้วมีตัวละครบางตัวหักมุมก็พอมาสลับกันทำให้คนดูน่ะเซอร์ไพรส์ได้แต่ถึงยังไงนะไอ้ช่วงท้ายเรื่องที่แอกชันเยอะจนเลี่ยนอ่ะแล้วก็บทหนังมาสอดแทรกอ่ะมันก็ยังช่วยชีวิตไว้ได้ มีการเฉลยว่า
Licensing reimagined.
มีใครหักหลังอะไรด้วย พอช่วยชีวิตไว้ได้ก้อมแก้มไปได้แต่ตอนต้นเรื่องอะฮะจนถึงองค์1องค์2อะดีนะครับผมดีเลยฮะนะครับทำให้หนังบทหนังเนี่ยผมชอบแม้ว่าช่วงท้ายเนี่ย แอคชั่นเยอะเลี่ยนแล้วก็บทหนังมันตกลงไป แต่ในช่วงที่มันตกอะมันก็จะมีการเฉลย ตัวละครอะ ที่พลิกผันหักหลังแล้วเรานึกไม่ถึงอะ ออกมาให้คนดูน่ะเซอร์ไพรส์ได้ก็พออะก้อมแก้มไปช่วงท้ายๆก็พอได้อยู่
Artlist.io.
นะครับ ทีมนักแสดงนะครับผมนะครับทีมนักแสดงเนี่ย คือผมอ่ะมองว่านักแสดงมันหลายคนนะครับผม หลักๆเนี่ย3คนละ มีมาริโอมีอนันดาแล้วก็โตโน่ แล้วมีตัวละครอีกคนหนึ่งผมจำชื่อดาราไม่ได้ นะครับอันเนี้ยคือ4คนละ นะครับผม4คนเนี่ยออกมาค่อนข้างเยอะแล้วก็มาแย่งบทกันแย่งซีนกันนะครับผมมันก็จะทำให้ตัวไหนตัวหนึ่งเด่นเนี่ยค่อนข้างจะยากละถูกไหมฮะค่อนข้างจะยากมันก็ต้องเกลี่ยเฉลี่ยกันไปอ่ะ คนโดดเด่นอ่ะมันจะไม่ค่อยเห็นชัด แต่คนที่ทำได้ดีนะฮะพอเกลี่ยกันแล้วอ่ะเกลี่ยบทกันแล้วอ่ะคือโตโน่นะครับผม
I-O.
เล่นดีว่ะ <laughs> เล่นได้ถึงนะฮะถึงแล้วก็ คนดูอ่ะต้องจดจำ นะครับผมชัวร์เลยนะครับไอเสือดับเนี่ยฮะ จดจำแน่เพราะว่าเขาอ่ะเล่นได้แบบมีความโหดเหี้ยม หนึ่งละ แล้วก็อันที่สองอ่ะ มีปมในอดีตลูกเมียเขาตายเป็นคนน่าสงสารต้องเล่นแบบคนที่เก็บอารมณ์เศร้าไว้
I-O.
แล้วก็อีก ที่สามคนที่อยากล้างแค้นเครียดแค้น นะครับ พออารมณ์พวกนี้มันปนๆกันไปเนี่ย มันก็ทำให้ คนดูอยากจะรู้ว่ามันมีตัวละครดีหรือเลววะนะครับผมแต่จริงๆแล้วเนี่ย เขาเป็นคนดี คนดีแต่บางทีอ่ะ ไอเหตุการณ์ครั้งนั้นน่ะมันยากที่จะยกโทษให้ใครๆก็เข้าใจฮะ ลูกเมียตายต่อหน้านะครับผม นะ แต่จริงๆอ่ะถ้าเกิดไม่มีเหตุการณ์ลูกเมียเขาเป็นคนดี นั่นแหละ ซึ่งเขาเล่นอารมณ์เหล่านี้มันผสมกันเสร็จอ่ะ เขาอ่ะ ปั้นจนออกมาเป็นเสือดำ แล้วทำออกมาได้ดีนะครับผมดีที่สุดละในทุกตัวละคร4คนนะครับมาริโอจะเล่นแบบเป็นโจรฉลาด มีมิติน้อย ไม่ค่อยมีมิติด้านอารมณ์อนันดาก็รู้เล่นยังไงอยู่แล้วหลายภาค นะครับส่วน ที่เป็นหมอผู้หญิงอ่ะอันนั้นอ่ะก็แค่ต้องการช่วยคนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้มีมิติ ด้านปมอะไรแต่โตโน่มิติเขาค่อนข้างเยอะตัวละครเนี่ยแล้วก็เขาก็รับงานได้ดีส่งงานดี นะครับคนเดียว ผมก็เลยไม่ให้ชอบดีกว่ามันแค่คนเดียวไงถูกไหมครับแต่ถ้าเกิด 2-3 คนเนี่ยก็ให้ชอบเลยเฉยๆดีกว่านะครับผมเพราะว่า บทที่เล่นได้ดีอ่ะมันมีคนเดียวมันคือส่วนน้อยนะครับอีก3คนเนี่ยผมเฉยๆ ก็เลยเฉยๆนะครับทีมนักแสดงความสนุกนะครับผม คือความสนุกหนังเรื่องเนี้ยสำหรับผมนะ ส่วนตัวผมอ่ะ ผมชอบหนังแนวอาชญากรรมสืบสวนมากกว่าผมต้องย้ำอย่างนี้นะ แต่หนังเรื่องนี้มันเป็นแนวอาชญากรรมแฟนตาซีแอคชั่นนะครับผม พอมันเป็นอย่างนี้เสร็จอ่ะผมก็ชอบในส่วนของ crime เฉยๆแต่แฟนตาซีแล้วก็แอคชั่นน่ะ ผมเฉยๆ คือถ้าเกิดแบ่งหนังเรื่องนี้เป็น3 part นะคืออาชญากรรมแฟนตาซีแล้วก็แอคชั่นน่ะ ใน part ที่ผมชอบอะก็คือเรื่องของอาชญากรรม มันมีการหักมุมแล้วก็มีการซ้อนแผนเบื้องลึกเบื้องหลังอะค่อนข้างดีเลยครับตรงนี้อันนี้ผมชอบ แต่2 part ที่เหลือเรื่องของแฟนตาซีแล้วก็แอคชั่นเนี่ย ผมเฉยๆผมเฉยๆนะครับผมเพราะผมส่วนตัวผมอะผมชอบแอคชั่นดราม่า แล้วก็ระทึกขวัญมากกว่า นะครับ แฟนตาซีอ่ะมันทำได้ดีระดับหนึ่งเลยครับมันไม่ได้แย่นะฮะแค่เฉยๆก็คือว่ามันจะมีการใช้อาคม ต่างๆซึ่งบางคนน่ะคนที่ไม่ชอบแฟนตาซีก็มองว่าขี้โม้อะไรเงี้ยเนี่ยคือข้อเสียนะฮะ คนที่ไม่ชอบแฟนตาซีอ่ะมองว่าขี้โม้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า พี่ก้องเกียรติอะผู้กำกับอะเขาพยายามรักษาไม่ให้มันเยอะเกินคือออกมาเนี่ยแบบสั้นๆ การใช้อาคมอะ สั้นๆไม่ใช่อุ้ยทั้งเรื่องเลยว่ะคือออกมาทีหนึ่งอะสั้นแล้วก็เว้นละแล้วก็ออกมาทีหนึ่งก็สั้นๆเป็นช่วงสั้นๆน่ะ พยายามรักษาไม่ให้ขี้โม้เกินแต่ถึงยังไงนะฮะผมก็ยังไม่ชอบแฟนตาซีแบบอย่างนี้อยู่ มันดูไม่ค่อย real ส่วนตัวผมนะมันดูไม่ค่อย real นะครับผมส่วนแอคชั่นเนี่ย ทำได้ดีในบางช่วงนะครับผมมีการออกแบบมาเนี่ยเช่นบนรถไฟนะฮะ อันนี้คือดีเลยนะครับผมแล้ว ผมมองว่าหนังไทยก็ทำได้ว่ะมีแอคชั่นบนรถไฟเลยฮะไปพิจิตรอะไรเงี้ย แล้วก็แอคชั่น อีกอย่างอีกซีนก็คือบนเรือมันมีการใช้กล้องแปลกๆนะครับผมติดบนเรือด้วยอ่ะ ตอนล่องแก่งนะฮะ ล่องแก่งใครจำกันได้แล้วก็เจอจระเข้ช่วงกลางเรื่อง เอ้ยอันนั้นสดใหม่เลยมีการติดกล้องนะครับผมบนเรือแล้วก็มาทำให้เห็นมุมกล้องอ่ะ แบบแปลกๆแล้วก็ล่องแก่งนะครับผม ลงมาน่ะเป็นตำรวจล่องแก่งแล้วก็เจอจระเข้อะไรเงี้ยอันนั้นโอเคนี่ฮะ นะครับแต่แอคชั่นช่วงท้ายอ่ะผมไม่ชอบที่มันไปสู้กับไอ้ปีศาจอะไรเงี้ย มันดูใช้ CG แบบ เลอะเทอะเกินไป นั่นแหละ หนังอ่ะมันก็จะมีแบบการโชว์ความสดใหม่อะไรผสมกันอยู่ค่อนข้างจะเยอะนะครับผมแต่สำหรับผมนะ พอผสมกันไปแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าชอบ ก็แค่เฉยๆแต่ไม่ได้แย่บางช่วงดีนะฮะแอคชั่นนะครับผมประมาณนี้ นะครับผมแต่สุดท้ายอ่ะ พอแอคชั่นช่วงสุดท้ายมันเยอะไปอ่ะผมดูว่ามันเลี่ยน มันดูตอนแรกอ่ะผมไม่ง่วงเลยนะช่วงองค์ที่1องค์ที่2อ่ะสนุกเลยฮะ ผมแบบดูติดตามลื่นไหลเลยแต่พอช่วงท้ายๆเริ่มหาวอ่ะ <laughs> แอคชั่นเยอะเกินแล้วก็เลี่ยนช่วงท้ายอ่ะแอคชั่นมันก็ฟันอะไรตาดอะไรอย่างงี้ เราเคยเห็นมาในหนังฝรั่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะความสนุกเนี่ยผมก็เลยเฉยๆนะครับผมต่อมานะครับเป็นเรื่องของความคุ้มค่าตั๋วคุ้มเรื่องนี้ เป็นหนังไทยในปีนี้ที่คุ้มค่าตั๋วนะฮะผมมองว่าดูรอบเดียวเนี่ย ดูหลายรอบยังได้เลยนะครับเรื่องเนี้ยดู 2-3 รอบอะยังได้เลยฮะ ได้เลยครับได้เลยครับเรื่องนี้สำหรับ เพราะหนังวัยรุ่นด้วย ให้อะไรกับเยอะเลยนะฮะให้อะไรเยอะเลย คุณธรรมความคิด สติเตือนใจข้อคิดแล้วก็เรื่องของแอคชั่นที่มันมีการใช้ CG มานะเป็นปีศาจนะครับผมแล้วก็ฟันปีศาจอะไรอย่างเงี้ยนะ ดูในโรงอย่างเดียวเลยฮะเรื่องนี้ผมเชียร์เลย ดูในโรงเลยนะครับผมเป็นหนังป๊อปคอร์น นะครับผม ที่บางครั้งอาจจะขาดเสน่ห์ในช่วงท้ายนะครับที่มันดูจะเลี่ยนๆไปหน่อยจนบางทีแอบรู้สึกเบื่อนิดๆนะครับผมนอกนั้นก็โอเคดี นะครับผม ต่อมานะครับ หนังเรื่องนี้ดูในโรงเลยฮะ production ดี บทหนังลื่นไหลทีมนักแสดงงานดีความสนุกแบบหนังป๊อปคอร์น คุ้มค่านะครับผมดูในโรงได้เลยครับนี่นะฮะ สุดท้ายหนังให้ข้อคิดคนดูนะครับ หนังเรื่องนี้ผมได้ข้อคิดอยู่อย่างหนึ่งแล้วก็หนังพยายามย้ำนะครับผมก็คือว่ากฎหมายเนี่ย มันรับใช้คนดีและคนชั่วนะครับผม มันเป็นความจริงบนโลกใบนี้ นะครับจริงกฎหมายเนี่ยเป็นเครื่องมือนะฮะของคนดี นะครับผม ถ้าเกิดเป็นเครื่องมือของคนดีเนี่ยสังคมก็จะดี นะครับสงบสุขแล้วก็เจริญรุ่งเรืองนะครับผมถ้ากฎหมายเป็นเครื่องมือของคนดี สังคมก็จะสงบสุข บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะกฎหมายเนี่ยเป็นเครื่องมือนะครับผม ของคนชั่วนะฮะ ของคนเลว ความสงบสุขจะไม่เกิดนะครับผม จะมีแต่ความวุ่นวาย แล้วก็จะมีแต่ความเสื่อมโทรมบ้านเมืองเนี่ยไม่เจริญ ไม่พัฒนานะครับผม นี่แหละครับ เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็สอดคล้องกับสังคมไทย ในอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับข้อคิดนี้นะครับ ภาพรวมผมชอบนะครับดูกันได้เลยนะฮะในโรงหนังทั่วๆไปนะครับผม Major SF ต่างจังหวัดเข้าหมดเลยนะฮะเป็นหนังแมส ที่ดีมีคุณภาพเรื่องหนึ่งในปีนี้เลยนะครับหนังไทยเรื่องนี้นะครับ เชียร์ให้ไปดูในโรงนะครับ ใครชอบวิดีโอนี้ก็ติดตาม Subscribe และแสดงความคิดเห็นกันมาได้นะครับ และอย่าลืมนะครับคุณสามารถดูวิดีโอตอนอื่นได้นะที่นี่ตอนนี้เลยนะครับ